สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Trend ช่องที่จะพาทุกคนไปอัปเดตข่าวสารเทคโนโลยีด้านยานยนต์ นวัตกรรมการทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลก หากคุณชอบเรื่องพวกนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในอาวุธยุทธศาสตร์ที่กำลังถูกจับตามองอย่างมากในปี 2025 นั่นก็คือขีปนาวุธ Hanuman-X ซึ่งเป็นขีปนาวุธนำวิถีรุ่นใหม่ล่าสุดที่มีพื้นฐานการพัฒนาอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะจากความร่วมมือระหว่างเทคโนโลยีในระดับประเทศและบริษัทเอกชนที่มีศักยภาพสูงในด้านระบบขับเคลื่อนและ AI HanumanX เป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง หรือ Supersonic Missile ที่มีความสามารถในการทำลายเป้าหมายทั้งบนบกและในทะเล ด้วยระยะยิงไกลถึง 1,200 กิโลเมตร ความเร็วเฉลี่ยมากกว่า 3.5 มัคซึ่งนั่นหมายความว่ามันสามารถพุ่งเข้าโจมตีเป้าหมายด้วยความเร็วที่มากกว่า 3 เท่าของความเร็วเสียง นอกจากนั้นยังมีระบบนำวิถีด้วยเรดาร์ควบคุมแบบหลายคลื่นความถี่ และ AI ที่เรียนรู้พฤติกรรมของเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ HanumanX คือการออกแบบที่สามารถติดตั้งได้กับยานพาหนะหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นรถลำเลียงขีปนาวุธ เรือรบหรือแม้แต่เครื่องบินรบรุ่นใหม่ๆทำให้สามารถใช้งานได้ในทุกสภาพภูมิประเทศ และตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินทางทหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านการป้องกันตัว HanumanX ยังถูกออกแบบให้สามารถหลบหลีกการตรวจจับจากระบบเรดาร์ชั้นสูงได้ด้วยการบินในระดับความสูงที่ปรับเปลี่ยนตามภูมิประเทศ และเปลี่ยนเส้นทางได้แบบเรียลไทม์ทำให้คู่ต่อสู้มีโอกาสต่ำมากในการสกัดกั้น หนึ่งในจุดที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากคือราคาของ HanumanX โดยในปี 2025 ราคาต่อหน่วยของขีปนาวุธ HanumanX อยู่ที่ประมาณ 1.6 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 60 ล้านบาทไทยต่อ 1 ลูกหากพิจารณาจากขีดความสามารถและเทคโนโลยีที่ฝังอยู่ภายในแล้ว ถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้ในระดับโลก และอาจถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับขีปนาวุธประเภทเดียวกันจากประเทศอื่นๆ เทคโนโลยีที่นำมาใช้ใน HanumanX ยังมีการผสมผสานระหว่างวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ท่อขับเคลื่อนแบบ Dual Pulse Solid Propellant ที่ช่วยให้เร่งความเร็วได้ในช่วงท้าย และระบบทำลายตนเองอัตโนมัติเมื่อเกิดความผิดพลาด ซึ่งสิ่งเหล่านี้ช่วยยกระดับมาตรฐานด้านความปลอดภัยในการใช้งานอย่างมาก รายงานจากกวงในยังระบุว่ามีประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และตะวันออกกลางหลายประเทศที่เริ่มให้ความสนใจในการจัดซื้อ HanumanX มาเสริมกำลังในแผนป้องกันประเทศ โดยเฉพาะประเทศที่ต้องการขีปนาวุธระยะปานกลางในราคาที่เข้าถึงได้ ซึ่งทำให้ HanumanX กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่มาแรงที่สุดในปีนี้ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือความสามารถในการอัปเกรดแบบ modular ผู้ใช้งานสามารถอัปเกรดซอฟต์แวร์ ระบบนำวิถีหรือแม้แต่หัวรบให้เหมาะสมกับภารกิจได้ โดยไม่ต้องเปลี่ยนโครงสร้างหลัก ซึ่งจะช่วยประหยัดงบประมาณในการพัฒนาในระยะยาว ในภาพรวม HanumanX ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญของเทคโนโลยีขีปนาวุธในภูมิภาคที่ไม่ได้เป็นผู้ผลิตรายใหญ่แบบมหาอำนาจ แต่กลับสามารถสร้างผลงานที่เทียบชั้นกับขีปนาวุธระดับโลกได้อย่างน่าทึ่ง เป็นเครื่องยืนยันว่าเทคโนโลยีทางการทหารในภูมิภาคนี้เริ่มมีบทบาทมากขึ้นในเวทีโลก สำหรับใครที่ติดตามข่าวสารด้านเทคโนโลยีการป้องกันประเทศแบบใกล้ชิด อย่าลืมติดตามช่อง Auto Trend ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะอัปเดตให้คุณทุกความเคลื่อนไหวแบบไม่พลาดสักประเด็น ทั้งจากฝั่งยุโรปอเมริการัสเซียจีน และรวมถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปว่าคุณคิดยังไงกับ HanumanX ขีปนาวุธที่กำลังมาแรงในปี 2025 นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราวเทคโนโลยีสุดล้ำที่คุณไม่ควรพลาด สวัสดีครับ